วันนี้วันเพ็ญเดือน 12 คือวันลอยกระทง วันนี้ทนายจะทำกระทงไปลอยกับเขานะครับ ก็ทำมั่วๆ ไปนะครับ อย่าว่ากันนะครับ ดูวิธีการทำมาจากใน TikTok นั่นเอง จากคลิปวิดีโอของเพื่อนๆ ครับ พับใบตองแบบนี้ จากนั้นก็นำมาเย็บรวมกัน อันนี้จะพับให้ได้ยาวที่สุดเลยนะครับ เพื่อจะได้ขดเป็นพญานาคแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้เป็นพญานาคครับ <laughs> เป็นพญาอะไรเนี่ย จากนั้นก็ตกแต่งหน่อยหนึ่งครับ หักปากหักจมูกซะหน่อย ก็พอดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนิดนึง นี่คือพญานาค กำลังจะนำไปลอยลงน้ำ จากนั้นเราประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ข้างบ้านของเรา ไม่มีดอกอะไรมากมาย เราก็ใช้ดอกเข็ม ปักธูปไปสามดอก หมายถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จากนั้นเราก็นำเทียนมาปักไปสองเล่มแบบนี้ จากนั้นก็นำไปลอยได้เลยครับ ได้เวลาแล้ว ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัย ขออภัยพระแม่คงคาในปีนี้ ขอให้สิ่งดีๆ เข้ามาหาลูกด้วยเทอญ
ยังไม่ได้